วันนี้เราจะใช้กล้องของ Canon EOS ห้าห้าศูนย์ ดี
ห้าห้าศูนย์ดีครับ
ถ่ายนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เลนส์ wide angle เป็นหลัก auto wide angle
อ๋อ
วันนี้เราจะใช้เลนส์ Sigma แปด สิบหก มม
ครับ
เพราะเนื่องจากเป็นเลนส์มุมกว้างนะสามารถเก็บพื้นที่ได้หมดนะ
ค่ะ
อื
ครับ แล้วประกอบกับเลนส์นี้เนี่ยเขามีตัว
ม
hood เข้ามาให้ด้วย
มีฮูดมาให้ด้วยอ๋อครับ
นะซึ่ง hood ตัวนี้จะทำเป็นกลม
แถมแถม
ครับ
นะสามารถ crop ภาพทำให้โดดเด่นยิ่งขึ้น
เป็น เหมือนเป็นเฟรมให้
อือหื
นะ
กับ
อ
สังเกตสังเกตเดี๋ยวผมกด
ภาพ
live view ให้ดูนะกด on กด live view
นี่คือเป็นภาพปกติก่อนมาดูกันว่าก่อนใส่ฮูดเนี่ยเป็นยังไง
นะฮะ นะครับเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะเห็นไหมฮะนะครับก็ปกติ
ครับ
ทีนี้เราก็ลองใส่ hood เข้าไป
ใส่ฮูดดูครับ
ใส่ hood ปั๊บจะลงกบนะครับ
มีขอบเลยทันที
มีขอบนะครับเพื่อจะเน้นให้ตัวหนังโดดเด่นขึ้นนะทีนี้เราขอบเนี่ยเราจะวงใหญ่วงเล็กก็ขึ้นอยู่กับการซูมนะตั้งแต่
ครับ ครับ
แปด ถึง สิบหก มม นะครับก็อยู่ที่เราชอบแบบไหน
อ่านะครับ ครับ
วิธีการเราก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด เอ วี ถูกไหมฮะ
เอวีเพื่อควบคุมรูรับแสงครับ
โหมดเอวีเพื่อควบคุมรูรับแสงนะครับ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนรูรับแสงเนี่ยเป็น F ที่กว้างที่สุดของกล้องนะครับ ซึ่งก็คือ
เพื่อรูจะเล็กๆที่สุด
ตัวนี้คือ เอฟ ห้านะครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็น เอฟ ห้า เห็นไหมฮะ ทีนี้เนื่องจากว่าการถ่ายภาพลักษณะนี้เป็นการถ่ายภาพกึ่งๆย้อนแสงนะครับแล้วเราต้องการให้สีดำเป็นดำสีขาวเป็นขาว
ครับใช่ครับ
เพื่อให้เกิดความแตกต่างกันเยอะ
อ่านั่นสิครับ ให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่ม contrast ให้สูงขึ้น
โอ้ครับ
นะ
ปรับ
วิธีการเพิ่ม contrast เราก็กดเมนูนะครับ
กดไปที่เมนูนะครับ
กดเมนูนะครับ แล้วก็ไปหา คำว่า Picture Style นะฮะ Picture Style
Picture Style ครับ
ทีนี้พอเป็น Picture Style ปั๊บกดเซตปั๊บผมไปที่ Standard นะ Standard นะครับ
ไปที่ Standard นะครับ
ตรง Standard เนี่ยผมกด ตัว Display ด้านบนนะครับ
ครับ
นะเพื่อไป set contrast นะครับ
Contrast ค่ะ
contrast
อ๋อปรับไปตรงนี้
ซึ่งตัว contrast เราก็กดเซตเข้าไป ซึ่งปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงศูนย์นะครับ
ครับ แจบครับ
ผมจะกดไปที่บวกสามบวกสุดๆ
ไปฝั่งบวกโอ้บวก
สามเลยสุด
เลยบวกสี่เลย
สุดเลยเอาแบบเต็มที่
เลย
นะ contrast สูงๆเลยนะครับ
เลย ครับ
ให้ขาวเป็นขาวดำเป็นดำไปเลยนะครับ
ดำเป็นดำ
แจ๋ว งั้นเดี๋ยวเราไป
สุดยอดเลยนะครับ
ถ่ายรอบๆกันดีกว่าค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะได้เก็บรวบรวมหนังใหญ่เยอะ
ครับ
เยอะมากครับเขาบอกว่ามีร่วมสามร้อยตัวเลยครับ
มากค่ะอาจารย์
สามร้อยตัวครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเชิญไปดูครับอาจารย์ครับถ่ายกันให้เต็มที่เลยครับวันนี้อ่ะไปดูเลยครับด้านในครับยังมีอีกเยอะเลยครับ
โอเค
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story.